สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ วันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนสวยทุกคนสนุกได้มา ให้ให้ทุกคนได้เบิ่งแม่เฒ่าแพทย์เพิ่นนอน ลูกเพิ่นนอนลุ่มเนาะ ลูกนอนลุ่มแม่นอนเฮิงเนาะ <laughs> แม่เฒ่าแพทย์เพิ่นก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็นอน ฝนตกหากะเช้าทุกคนหากว่ามีแดด สาวลี สาวลีหลับ ลี่ กินข้าวสวยแล้วนึ
กินแล้ว
กินแล้ว
อืม ไม่ได้ครับนึง
กินมื้อสวยนี่กินมื้อสวยหรือมื้อเช้า
กินแล้วนะ
กินแต่มื้อเช้าหุ่นติ มื้อมื้อสวยนี่ก็กินอีกเนาะ
ข้าก็กินอีกก็ใช้กินดี
เออ กินกินเนาะเอ้ยน้องเอามาให้กินเนาะ
มาละกินแล้วเจ้าแล้ว
บ่เช้าเหือตียังนอนอยู่เด่นน่ะ กินกินข้าวมันได้กินยานะ เนาะ มันเศร้าแหนะจักหน่อยเข้ามา
มันส้มมันส้มปาก
สมปางเนี่ยเฮากินยาใส่มันก็เศร้า
บ่
เฮาเฮาเคี้ยวกินอันใส่มันเศร้าจักหน่อยเขาอัน มาเฮ็ดเฮือนเฮาก็ ไข้เฮาลุกไปเบิ่งเขาบ่ได้นี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อเขาอีมาเฮ็ดเฮือนแล้วนี่ กินเนาะ กินมันเศร้าเนาะ เนาะเอ้ยน้องอีเจ้าปองป่าหั่นเด้อ เนาะ ไป กินข้าวแล้วก็กินยาเนาะ กินมันเศร้าแหนะคันหาบ่เศร้าก็เป็นส้มปากอยู่หั่นตลอดก็ ยังยังอีกตึม คาบเดียวสองคาบนึงตี้ยาก็ได้ กินเศร้ามันเศร้าแหนะแต่บ่าวนูนก็ยังกิน เนาะ กินข้าวเนาะ กินข้าวให้มันเศร้าแหโอ้กินข้าวแล้วก็กินยาใส่ คือเบิ่งบ่าวนูนจากเบิดกันเนาะ บ่าวนูนก็นอน เบิ่งแอปเขาได้เอาเขาไปให้สาลีกัน อ้าวแอปนี้คือบ่มีเขาอยู่เทิงบ่ นู่นมีเขาเนี่ยนี่ นู่นให้เศร้าแฮแล้วหนึ่งไข่นะ เออกินยาดีเนาะเอาเขาไปให้สาลี ไปเอาเขาไปให้สาลีไป ไปบ่อยากหลับ สองเท้าก็นอน ลีไปลูกกินข้าวจากบืดก่อนไปไว้ลูกกินข้าวมันในมันเศร้าไข้นะลูกแม่กินข้าวนะ
นี่เอ้ยกินข้าวไม่น้องไหมแล้วเอายากินไหมไปกินกินตื้มคำนี้ก็ดีเลยไหมไปหัวเบิ่งไปใช้มันสั้น
อ่ะไปลูกกินข้าวกินอันนั้นป้องปลายเนี้ยกินข้าวกินยาใส่อีกตึ้มขับนึ่งก็เศร้าแหละกินตึ้มเพื่อนึ่งก็เศร้าแหละแม่ลูกมากินยานะไว้ไข้บ่เศร้าจากเฮือเฮาบ่ได้ไปเหี่ยวจากเฮือก็มันเศร้าไข้แล้วยักไปซะเฮาก็มันได้ไปนี่จักหน่อยฮู้บ่าวมาบ่ฮะเห็นฮู้บ่าวเลยไข้อยู่น่ะบ่กินยาใส่บ่เศร้าจากเฮือน่ะไข้บ่เศร้าจากเฮือฮู้เบ้าเขาก็บ่อยากมาโอ้เขามาเขาก็ย้านติดไข้นำเขาก็ว่าเห็นไหมลูกมากินยานะไว้กินข้าวใส่แล้วก็กินยามันเศร้านะไว้แม่เอ้ยนกเจาะปองป่าฮะอะแม่ลูกมากินปองป่าเนี่ยนี่ยากับอีเบิดเลยเดนาลีกินอีกตื้มสองสามเพื่อกระเซาละเด้แม่ลูกมากินยานะไว้กินข้าวนะไว้กินข้าวแล้วก็กินยาใส่ให้มันเศร้านะ ไว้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 ลุกมากินยา ลุกกินข้าวกินยา กินข้าวใส่น้อยนึงนะไป เอาไว้ กินข้าวน้อยนึงแล้วก็กินยาใส่ให้มันเซาโอ้ให้มันเซาไข้นะเฮาบ่กินยาใส่มันก็เมื่อยเฮาก็เจ็บหัวไข้เป็นส้มปากบ่เซาจักเทื่อแต่บ่าวนูนก็ยังกินข้าวน้อยนึงแล้วก็กินยาใส่มันก็ยังเซาแล้วไว้มาแม่ลุกมากินนะไว้ฮะลุกกินข้าวนะเอาคันบ่กินยาเฮือก็กินแต่ข้าวเอาเอาไหมกินข้าวนี่ใส่ไว้มันฮอดยามกินเลยเนี่ยบ่กินใส่จักหน่อยก็เจ็บท้องใส่อีกเจ็บ
ลีลีกินข้าวไปลีไหมเอายากินไหม
หัวแด่เจ็บท้องแด่หั่นเอาไว้
เบิ่งยาจะจะข้ามเนาะเราเบิ่งเนาะยากินอาการดีด้วยเนาะบ่อยากกินของเขาเนี่ย
ตัวนี้ยังแห้งหนึ่ง
ตัวตัวไหน
ตัวอันแก้ไขหวัดนะ
โอ้แสดงว่ากินแต่ซ้ำคาบหนึ่งนะ
เบิดแห้งหนึ่งละเด้
ต้องแจ้งแล้วนะจิจิดีนะแบบเบานุ่นนะ
เบิดแห้งหนึ่งแล้ว
อืมนะฮะก็เริ่มกินเมื่อวานนิดนึงบอกแม่บอกจอบให้น้องได้กินข้าวให้ได้แล้วอาจจะเอายาให้กินไว้ไอ้แม่ลี่มันบอดี้ใกล้กว่าน้องไอ้
เอาไว้ ลุกกินข้าวยังไงเอากินกินแต่ข้าวเอาเอาสมฟ้าก็กินข้าวใส่น้อยนึงแต่บ่าวนูนก็ยังกินมันเฮาบ่กินข้าวแล้วมันเฮาเจ็บกระเพาะเจ็บท้องนะบ่าวนูนก็ยังกินสองสามคำตอนบ่าวนูนเป็นน่ะบ่าวนูนก็ยังเซาแล้ว
เนี่ย เนี่ยน้องไปบอกน้องน้องไปบอกบอลนู่นมาบอกไหมประเภทอันผู้ชายมาบอกแล้วมีมีคนกับน้อง
ไปบอกบ่าวนูนมาบอกก่อนนู่นนู่นนู่นมากินมากินกินกินข้าวนู่นนู่นไปนวดมาฟังกินมาให้
เขาแล้วไอ้นักจะเอายาให้กินสิ
กินข้าวแล้วไม่เอาเอาอย่างนี้กินนวดใส่เขา ลูกกินข้าวกินปองปลาเนี่ยแต่เฮาก็ยังเศร้า
จอบจอบน้องกินข้าวกินข้าวแล้วนำเอายาให้กิน
เอิ้นเอาบ่นู่นไป ยั่วเอาเด้อไปกินข้าวสิเด้อกินปองปลาเนี่ยเฮาอีเจาะหังสิเด้อ กินกินข้าวแล้วกินยาซะมันเศร้าสิเด้อ เอิ้นเลย
ดี
มันบ่อยาก
ดี อ้าว
กิน
กินข้าว
กินข้าวถ้าเรากินยา กินข้าวน้อยนึง
อยากกินเขาก็กินนั่นเขายังไม่อยากเขาก็บ่ได้กิน
บ่ยากนะมันเป็นไข้นะอาจจะเอายาให้น้องกินนะน้อง นู่น
เนี่ย
บอกบอกแม่วันกินกินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็ดีคือน้องน้องก็ยังดีเหรอเสีย
กินข้าวแล้วแล้วก็กินยาก็ดี คือน้องน้องก็เป็นไข้น้องก็กินสองครับคนหนึ่งก็กินยาใส่รับ
อืมกินยา
ยาเขา กินสองสองเม็ดเจ็ดเม็ดเป็นเมาตั้งหัว
คันน้องหยุดแล้วมันบ่ดีก็กินยาเรื่อยๆน้อง ไปกินข้าวไปนึงก่อนไป
คือน้องน้องกินก็เมาหัวคือกันน้องก็อดเอา กินข้าว
แม่ลูกมากินน่ะกินกินแต่ข้าวเอาน่ะไป
กินที่ข้าวยาก็บ่กินก็ได้หันกินก็ได้
มันกินเช้าเยอะมันโอ้ยสมได้เช้า คือคนแท้คอยชอกเอายาเมาเมาหัวกิน เช้ามันนึงเช้าเขา
คันน้องบ่กินยาต่อแล้วมันบ่ดีก็น้อง
บ่ได้ไป
อืมคันคันบ่กินยาซะบ่ดีก็แต่เบานุ่นกิน
โอ้ยังดี
เบานุ่นกินแล้วมันง่วงมันอยากหลับสินะ แต่เบานุ่นกินเบานุ่นก็ยังเซา
การเฮ็ดได้บ่เฮ็ดแล้วก็จะเป็นแล้วเนาะ
อืม
บ่ก็บ่ฟังเด้เฮ็ดได้ ตายก็ตายตอนนี้แล้ว ถ้ากินถ้าจะให้กินก้อนนึงก็สำยันเจ็บกระเพาะนะ
อืม
บ่ได้กินข้าวเด้
ข้าวกินที่เช้าครับหนึ่ง
อืม แต่เบานุ่นก็ยังกินข้าวซะได้แล้วก็กินยาเนาะ
เป็นผู้บ่าวเฮ็ดเป็นเฮ็ดไข่เต้เนาะ
<laughs>
<laughs> เห็นผู้บ่าวอันมันอัน
อย่า นู่นนู่น น้องดึงตีนน้องไหมไปไปไปกินยาสิกินข้าวดึงตีน
<laughs>
ไปเอ้ยกินยาสิ กินข้าวก่อนกินยาเลย ถ้ากินยาแล้วอาจจะเล่นเอายาไปให้กินนะเออกินข้าวหน่อย
ไปกินข้าว
ไปกินแต่ข้าวเอาเลย
ไปบุกินละยาไว้กินข้าวก่อนไหม บอกไปตัวไหม มากินแต่ข้าวสิ
กินข้าวเนี้ย
แม่กินกินข้าวกินข้าวกับปองปลาหันไว้
ผงปลาแกะปลาให้
แม่ลุกมากินข้าวยังไง มันคันเฮาบ่กินซะมันอีนั่นนะมันหดควบเฮากินข้าวแล้ว หดควบเฮากินข้าวกินยาแล้วเฮาก็ต้องได้กินใส่ กินใส่อีกตึ้มเฮือหนึ่งสองเฮือก็เซาแล้ว เบ้านู่นก็ยังเซาให้แล้วเนาะ
สองห้ามื้อมา
เออ เบ้านู่นก็เซาแล้วเด้
กินข้าวก็ยาก
แนวใดก็บ่ลุกแล้วก็อีจำเป็นเลยเนาะไอ้น้ำเนาะ บ่เดินปลุกเลยเด้
แต่นะผู้หญิงว่าบ่นู่นบอกกันยังบ่ได้เลยไอ้บอกให้ฟุกเลย
อืม ฉันก็ หา อยากกินข้าวก่อนเนาะ
อืมว่าสิจำคันน้องกินข้าวแล้วจะให้กิน
เออ จังหน่อยเพิ่นก็ คิดอยากกินข้าวแล้วก็จิ มาเอายาเอาหยังให้กินทุกคนเพิ่นอยากกินข้าวด้วยกันเนาะ อ๋อโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยว สนุกก็จะได้ ขออนุญาตทุกคนปิดคลิปกันได้ทุกคน เดี๋ยวถ้าสาวลีอยากกินข้าวกันเนาะสาวลีกินข้าวแล้วจังจะมาเอาข้าวเอายาให้กินเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวนก ขอกล่าวคำว่าสบายดี